ว้า
เนี่ยติดอิทอะแซลมอนเนี่ยไอสัตว์มึงเห็นเป็นหมึกได้ไงวะไอสัตว์
ไม่
ไอ
no no did eat กับปลาหมึก
ไม่ติดอิทอะ
<laughs> ถือว่า
แซลมอน
แซลมอน
แซลมอนนี่อะไรมันคือมันคือปลาหมึกย่าง
มัน
you know
หมึกบ้านป้ามึงไงไอ้เหี้ยปลาหมึกบ้านป้ามึงสีแดงไอสัตว์
มันคือปลาหมึกมันคือปลาหมึก
ปลาหมึก
ปลาแซลมอนติดอิทอะแซลมอนปลาหมึก
โอเค
ทำไม
บ้านป้ามึงมีหางเนี่ยไอ้เหี้ย
ทำไม พี่ครับผมอยากทราบว่าแซลมอนทำไมใหญ่ตัวเท่าจริงเลยครับ
อะไรนี่ โอ้โหอะไร
แซลมอนใหญ่เท่า
เหี้ย แซลมอนบ้านป้ามึงไอไอเหี้ยแม่งมีหนวดไอเหี้ย
นี่แซลนี่แซลมอน
เชี่ย
แซลมอนมีหนวด
เต็มเลย
แล้วมันมีหนวดอะไรเนี่ย
นั่นแซลมอนเหรอนะ
ไม่พี่โก้มันคือปลาหมึก
เนี่ย เนี่ยมันคือแซลมอนไอสัตว์ปลาหมึกบ้านป้ามึงมีครีบมีหางไอ้เหี้ย
มี นี่คือปลาหมึกในโลกผม
โอ้โห
แซลแล้วแซลมอนบ้านไหนมีมีหนวดไอ้เหี้ย
พี่แซลมอน
มันคือแซลมอนภาคมันคือแซล
อ่ะปลาหมึกเกยตื้นแล้วพี่ปลาหมึกเกยตื้น
เบอร์เกตื้อ
อ่ะหมึกเกเตอร์ใช่ไหมอาจารย์เดี๋ยวกูส่งคอให้แป๊บนึง
โหอะไรนี่
ตรงตรงตรง
เออตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
อืมอ่ะส่งคอให้อ่ะ อ่ะปลาหมึกอันเนี้ย
อยากฆ่าอยากฆ่าปลาหมึกฉัน
กูจะกูจะฆ่าเรื่องของกูมีอะไรไหมไอ้เหี้ย
ปลาหมึกของฉัน
แต่ตอนนี้เป็นของกูแล้วไอ้เหี้ย
ไหนมันไม่ใช่แซลมอนมันคือปลาหมึก
พี่พี่ พี่ลงว่ายน้ำให้ผมดูใหม่ดิ
อืม <laughs> อ่ะ
เอ้ยทั้งคู่เอ้ยทั้งคู่ส่งพิกัดไป
ว่ายน้ำให้ผมดูใหม่ดิพี่
เนี่ยกูว่าแล้วเนี่ย
ให้เราถ้าจะมาก็มา
นั่นว่ายน้ำใช่ไหม
เออ ตอนนี้มันโหลด
ไม่
อย่าบอกให้อย่าบอกให้ผมเดินไปอ่ะ
ทีที่แดด
เออเดิน
เออกูว่ายน้ำไอ้เหี้ย
นั่นว่ายน้ำใช่ไหม
ฮะ
เดินเดินมา
ฮะ
เออกูว่ายน้ำ
เดินมา
ว่ายน้ำ
โอ้โหไปไกลเลย
ทำไมวะ
พี่โก้พี่โก้
แบบนึงนะ
เขามีพลังวิเศษ
พี่แม่งเดิน พี่แม่งเดิน
ตามเคไปก่อน
เฮ้ยพี่โก้แกแกเป็นนี่ไงแกเป็นหน่วยซิลไงแบบว่าแบบมีแบบเครื่องกระจายอากาศแบบเดินแบบเดิน
อ่ะ
พิกัดเท่าไหร่วะพิกัดเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย
ชิวเลย
กดตัวทีดูกดตัวทีดู
ไอ้เหี้ยกูขอกูว่าแหละมึงเล่นเวอร์ชันที่คน
ครึ่ง
x
ธรรมดาเขาเล่นกันเถอะไอ้ เหี้ย
x x เจ็ดหนึ่งสี่
ไอ้เหี้ยกูว่าแหละ
โหไกลว่ะ
พี่ไปเราแพ็คของเตรียมไป